สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Miew Beauty DIY นะคะ คลิปนี้จะมาสอนทำแบบนี้นะคะ พี่จะใช้ ยางรัดผมแบบนี้นะคะ จริง ไม่มีปมนี้ก็จะดีกว่านะ แต่ว่าพี่ไม่มีนะคะ พี่ก็เลยจะใช้แบบนี้ไปก่อนนะคะ เข็มพี่ก็จะใช้อยู่ที่เบอร์ 3/0 ส่วนไหมก็จะเป็นมิลคัตตอน สีพายนะคะ รอบนี้พี่จะใช้สีม่วงกับสีครีมนะคะ เริ่มต้นเนี่ยเราจะถัก ใน ยางรัดผมนี้ก่อนนะคะ จะถัก ควักธรรมดานะคะ ไปทั้งหมด58หลัก ถักแบบนี้ พอครบ58หลักแล้วก็ปิดแถวนะคะ เราจะเกี่ยวแค่เส้นเดียวนะ บอกใหม่นะคะ เกี่ยวแค่เส้นข้างหน้า 1 2 3ก็หลักถัดมา เนี่ยเส้นเดียวนะคะ1 2 3แล้วก็ เกี่ยว เราจะไม่เว้นหลักนะ เราจะต่อกันเลยนะคะ ก็คือทุกหลัก ตอนนี้เราทำถึงหลักสุดท้ายแล้ว เราก็ ตัดไหมออกนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาด้านนี้นะคะ มาทำอีกด้านหนึ่งนะที่เราทำด้านนี้เราเกี่ยวไปแค่เส้นเดียวเราก็กลับด้าน เราก็จะเกี่ยวอีกเส้นหนึ่งนะคะ ตรงนี้ เราจะเปลี่ยนสี เป็นสีเขียวนะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะทำ สีนี้ สีเขียวตรงนี้นะคะ เราจะถักโซ่ไป5นะคะ ถักโซ่5แล้วเราจะข้ามไป1หลักนะนี่ แล้วก็เกี่ยวหลักที่2แบบนี้1 2 3 4 5ข้ามนะ1หลักแล้วก็มาหลักที่2สีเนี่ยเราจะ ข้าม1หลักแต่ อันแรกเราจะไม่ข้ามเราจะติดกันเลยนะคะ มันจะต่างกันตรงนั้น โซ่5ก็เว้นหลักนี้ แล้วก็มาถักหลักนี้ ตอนนี้เราทำ ครบแล้วนะคะ ถ้าเราทำถูกนะสีเขียวเนี่ยเราจะได้แบบนี้ค่ะทั้งหมด28ช่องแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นแถวใหม่ เราจะปิดแบบนี้ก่อนนะคะจบด้วยแบบนี้ แล้วเราจะขึ้นโซ่3นะคะ แล้วก็ถัก F นะ แบบนี้ ก็โซ่1ถัก F โซ่1ถัก F เราจะถักไป 4F แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่3แล้วก็ปิด มันจะได้ทั้งหมด5ช่องแบบนี้นะคะ1 2 3 4 5แล้วก็ข้ามมาช่องนี้ เราก็ถักไป7โซ่นะ4 5 6 7แล้วนับลงมา3หลักมาปิดทำปมแบบนี้หลักที่4เสร็จแล้วก็โซ่4แล้วก็มาปิดในช่องเดิมให้มันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วข้ามมาอีกช่องหนึ่งแบบนี้ แล้วก็โซ่3ก็จะทำเหมือนช่องนี้นะคะ เว้นด้วยโซ่1ถัก F เว้นด้วยโซ่1ถัก F แล้วก็โซ่1ถัก F นะ เราได้ 4F แล้วนะ แล้วก็โซ่3แล้วก็ปิด แล้วก็ข้ามมาช่องนี้ แล้วก็จะเป็นโซ่7นี่ แล้วก็นับมาหลักที่4โซ่4แล้วก็ปิด เราจะทำแบบนี้ค่ะ สลับกันแบบนี้นะ จาก28ช่องก็จะได้แบบนี้14แบบนี้14นะคะ เท่ากันนะคะ แถวนี้ ตอนนี้เราทำแถวนี้ครบแล้วนะ แล้วก็จะปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัดไหมออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำดอกไม้ข้างนอกแล้วนะคะ ตรงนี้ เราจะทำสีม่วงนะ กับสีครีมนะ สลับกันนะคะ มันก็จะ เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำดอกไม้ เราจะใช้สีครีมสลับกับสีม่วงนะคะ เนี่ยตอนเราถักเสร็จด้านนี้นะ เดี๋ยวเราทำดอกไม้เราจะกลับด้านมาแบบนี้นะคะ กลับด้านแบบนี้ เราจะ เริ่มจากช่องแรกตรงนี้ที่เราเว้นช่องไว้นะ เราจะ ขึ้นไป3โซ่แบบนี้ แล้วเราจะ ถัก แบบนี้นะคะ ทั้งหมด5หลักแบบนี้นะ แล้วค่อย รวบมาทีเดียว แล้วก็โซ่1แล้วก็มาหลักนี้นะคะ 5แล้วก็รวบแบบนี้ โซ่1แล้วก็มาหลักถัดมานะคะ เราจะได้5กลีบแบบนี้ เสร็จแล้วเราจะมาปิด เชื่อมกันนะ แบบนี้ แล้วเราจะขึ้นโซ่นะคะ ขึ้นโซ่3เราจะถัก F ลงไปหลักถัดมาตรงนี้นะระหว่างดอกไม้ตรงนี้นะคะ แล้วเราจะขึ้นโซ่3เราจะทำปมตรงนี้นะ แล้วเราจะถัก F ลงไปอีก หลัก F 1หลักนะลงในช่องเดิมตรงนี้ให้มันเหมือนตัว V แบบนี้นะคะแล้วก็โซ่3แล้วก็ถัก ปมเหมือนเมื่อกี้อีกนะคะแบบนี้ รอบนี้เราจะย้าย F มาระหว่างช่องนี้ แล้วก็โซ่3แล้วก็ถัก F ลงในช่องเดิม โซ่3ทำปม ถัก F มาระหว่างช่อง แบบนี้ โซ่3ทำปม ถัก F ลงช่องเดิม มันจะเป็นตัว V แบบนี้ค่ะช่องตรงนี้ แล้วก็ โซ่3ถัก F เป็นช่องถัดมา โซ่3ถัก F อีกครั้งหนึ่ง พอถึงตรงนี้ ตรงเมื่อกี้เราขึ้นโซ่3ไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะถักหลักหนึ่งแล้วเราก็จะปิดตรงนี้เลยนะ ปิด แบบนี้ แล้วก็ตัดไหมออกนะคะ อันนี้คือ1ดอกนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ ดอกไม้ก็จะเป็นแบบนี้ นะ เราก็จะสลับสีนะคะ เนี่ยสลับสี ครีม ม่วง ครีมม่วงให้สลับแบบนี้นะคะถักให้ครบ ทั้งหมดนะคะ อันนี้เราถักเสร็จแล้วนะคะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ
ตาคีตาคิโด
ยังไงก็ฝาก ช่อง Miew Beauty DIY ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ